สวัสดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะเบิ่งนี่เบิ่งปลาเบิ่งกบค่ะเมื่อคืนฝนตกค่ะ เบิ่งนี่โอ้ย กบนี่ได้ประมาณ2-3 โลนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ แม่เพียวก็สิขอซื้อน้ำเพิ่นหั่นนะไปให้เอามือให้ผู้เฒ่าสัก100 บาทเอามือเฮ็ดแจ่วค่ะ เลิกกบกับพอดีแกงใส่หน่อไม้ค่ะ ค่ะขนาดกบเป็นกบธรรมชาติเท่านะคะบ่แม่นกบเลี้ยงนั่นนี่กบก้านเอาค่ะ หลายขนาด อยู่ในแม่นิวเยียค่ะ
นะว่าแต่เป็นนายเยี่ยพูดกับ6 โมงอยู่กันนะ
พอนิวเยียเพิ่นก้านแล้วเพิ่นมาเอามาขาย พอดีแม่เพียวกับพอดีขมังเห็นเลยก็เลยขอซื้อน้ำเพิ่นเลยเอามือเฮ็ดแจ่ว สดๆเลยนะคะเบิ่งนี่ว่า แกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งนี่ ลึกพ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 ลึก กบหลายแท้ๆ เบิ่งนะคะเบิ่งเอ็ดให้เบิ่ง เบิ่งนี่ค่ะโอ้ย เยอะแยะเลยดูดูดูทำให้ดูนะคะนี่ ทำให้ดูนะคะ เยอะๆเลยค่ะ ประมาณ2 โลนะคะนี่2 โลโอ้ย2 โลค่ะนี่ หงายท้องปางงางเลยค่ะ หลายแท้ๆค่ะ นี่นะคะ กบจริงๆค่ะไม่ได้โกหกค่ะเบิ่งนี่ค่ะ เต้นดีๆเด็กๆเลยค่ะ หลายขนาดเลย ทั้งกบทั้งปลาฝนตกได้กินหมดทั้งกบทั้งปลาค่ะ โอ้โหโอ้ย กิโลละ200นะคะนี่เขาขายไหมนะกิโล200ไหมนะกิโลละ200แป๊บเดียวหาเงินแป๊บเดียวค่ะนี่ บริทกบริยากเลยเบิ่งนี่ โอ้กบประกบธรรมชาติเนาะไผสิบ่ซื้อเนาะ
โอ้มือกระเจียวตะแกอันนี้
เออ ต้มเจียวแม่เพียวหันซื้อไป100กับสิต้มมื้อละโตให้พ่อเฒ่าหัน หามักลิ้นไม้พร้อมจำ แซ่บซุปใส่หน่อไม้อีกแกงใส่หน่อไม้อีกว้าประหยัดค่ะ100กินได้เป็นอาทิตย์ค่ะท่านผู้ชม แม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียว ชาแนล ด้วยค่ะผิดถูกไงจะว่ากันนะคะช่องแม่ทำค่ะขอบคุณค่ะ